บนเวทีถลกหนังเทือกวันนี้นะคะนายจตุพรพรหมพันธ์มองว่าฝ่ายอำมาตย์ไม่สามารถแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนกลางได้เพราะว่าไม่มีกฎหมายรองรับขณะที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อเปิดเผยรายชื่อตัวเลือกนายกรัฐมนตรีนอกกฎหมายของม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งก็มีชื่อของนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นตัวเลือกอันดับแรก นายณัฐวุฒิใสยเกื้อเลขาธิการแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช แถลงในรายการถลกหนังเทือกโดยเปิดเผยรายชื่อตัวเลือกนายกรัฐมนตรีคนกลางที่นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏได้จัดเตรียมไว้ โดยลำดับที่หนึ่งก็คือนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีที่เคยไปสนทนากับนายสุเทพก่อนที่จะเกิดม็อบประชาธิปัตย์ ลำดับที่สองก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการทำรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อีกทั้งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองที่แต่งตั้งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีในค่ายทหารและลำดับที่สามนายอานันท์ปันยารชุนที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีนอกกฎหมายสองสมัยอีกทั้งยังมีพฤติกรรมที่ปฏิเสธรัฐบาลอย่างชัดเจน ส่วนบุคคลที่อาจสอดแทรกเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีคนกลางได้แก่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นายสุรเกียรติเสถียรไทยนายอาสาสารสินนายวิกรมกรมดิษฐ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายณัฐวุฒิยังยืนยันด้วยว่าไม่มีอำนาจใดรองรับให้นายสุเทพเทือกสุบรรณแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนกลาง หากบุคคลดังกล่าวเข้ามารับตำแหน่งจริงจึงถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีนอกกฎหมายเพราะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ผมนั่งจัดลำดับเต็งสองกับเต็งสามเนี่ยปรากฏว่าน้ำหนักหมัดใกล้เคียงกันมาก สามารถที่จะแซงทางโค้ง เข้าวินเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีสถานะเป็นนายกเถื่อน ด้วยกันทั้งคู่ เต็งสามได้แก่นายอานันท์ปันยารชุน เต็งสองได้แก่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเต็งหนึ่ง ที่หลายฝ่าย พูดถึงคาดการณ์กัน ว่าอาจจะเป็น หนึ่งในว่าที่นายกรัฐมนตรี ที่นายสุเทพ หรือที่เครือข่ายต่างๆได้จัดวางเตรียมการไว้ อย่างที่บอกครับผมจะเรียกนายกคนนี้ไม่ว่าจะชื่ออะไรว่านายกเถื่อน แต่ตราบใดก็ตามที่ใครยังไม่ได้เป็นท่านยังไม่เถื่อนทั้งนั้นนะครับ แต่เต็งหนึ่งคนนี้ชื่อนายพลากรสุวรรณ
ด้านนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชมองว่าฝ่ายอำมาตย์จะไม่สามารถเดินเกมให้มีนายกรัฐมนตรีคนกลางได้เพราะไม่มีกฎหมายรองรับอีกทั้งประชาชนก็จะไม่ยอมรับ ซึ่งหากใช้กฎอัยการศึกประชาชนก็พร้อมที่จะเดินหน้าออกมาปกป้องระบอบประชาธิปไตยโดยยืนยันว่าทางออกของประเทศนี้ก็คือระบอบประชาธิปไตยและต้องฟังเสียงของประชาชนเท่านั้น
นปชแดงทั้งแผ่นดินนั้น เราต้องต่อสู้ไปถึงจุดที่สุดทางให้ได้ ไม่ว่านี่นะครับคุณจะมีสูตรใดๆนายกมเจ็ดนายกมสาม ไม่ใช่ความรู้นะครับ คุณเสนอคุณคิดได้ แต่คุณทำไม่ได้ ถามว่าทำไมทำไม่ได้หนึ่งไม่มีกฎหมายรองรับ สอง พวกเราไม่ยอม ไม่ยอมแล้วจะทำยังไง จะให้ทหารประกาศใช้กฎอัยการศึก ทหารเนี่ยนะครับระดับผบ.พันประกาศใช้กฎอัยการศึก ปัญหาว่าทหารใช้เพื่อภารกิจอะไร และที่สำคัญทหารที่ประกาศใช้กฎอัยการศึก ก็ต้องรู้ด้วยว่าการเลิกกฎอัยการศึกเป็นพระบรมราชโองการ เท่ากับไปกดดันพระราชอำนาจของพระเจ้าแผ่นดิน
ขณะที่นายวีรการมุสิกพงศ์อดีตประธานนปชระบุว่าฝ่ายประชาธิปไตยได้ถอยจนสุดทางและพร้อมจะเดินหน้าต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อไปแต่ก็เชื่อว่าสถานการณ์ทางการเมืองจะคลี่คลายลง นายวีรการยังยืนยันด้วยว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ยังไม่เป็นโมฆะเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย